สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านป้าสินนะคะ เป็นเกษตรกรนะคะ ที่ใช้สินค้าของเราทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ถือโอกาสเข้ามาเยี่ยมเยียนเนาะป้าสินกันนะคะ ถึงบ้านลูกค้าละ เดี๋ยวไปดูว่าป้าสินอยู่บ้านไหมไป ฮัลโหลป้าสินค่ะ ป้าสินสวัสดีค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่บ้านป้าสินกันแล้วเนาะ มีชมพู่ด้วย กินได้ไหมเนี่ยป้าสินชมพู่เนี่ย นั่นมาถึงบ้าน บอกว่ามาถึงบ้านเขาก็เราก็มารุยกันอยู่ที่ <laughs> บอกว่า ว้าวชมพู่ มีลูกกินได้ไหมอ่ะ ชมพู่กินได้ไหม นี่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 ด้วยนะโห ดกมาก อ้าว ข้างบนกินได้ ข้างล่างฉีดยา เกือบแล้วไม่ล่ะบอกป้าสินฉีดยา มีนะป้าสินฉีดยาก่อนนะแล้วบอกว่าอยู่ข้างบนแล้วเราจะขึ้นไปยังไงเอาข้างบนเนี่ย หุยลูกแดงน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้ปลอดสารอย่างดีไม่เคยฉีดยันเมื่อวาน
อ้าวแดงฉีดเมื่อวานด้วย อ๋อ อุ้ยแดง ลูกแดงฉ่ำมาก ลูกแดงฉ่ำมากแต่อดกินค่ะบอกว่ามันสูงขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวให้แก่ก่อนเดี๋ยวให้ดิสินเด็ดไปให้
น่ะมีการบอกว่าแก่ก่อนแล้วจะเก็บไปฝาก ไหนไหนขนุนลุงบอกว่าให้เราไปถ่ายขนุนกันด้วยไหน ไหนเนาะโอ้ยโอ้ยขนุนก็ดกอ่ะ อุ้ยบ้านนี้ปลูกอะไรก็ดกดก บอกว่าบ้านนี้ปลูกอะไรก็ดกมาก โอ้ บ้านนี้ปลูกอะไรก็ดกอ่ะ แอบมาเป็น ทำค่ะ ผีขนุน เนาะ อุ้ยลูกสวยลูกสวย ลูกสวย ลูกสวยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเรากลับไปหาป้าสินกันดีกว่า แอบมาถึงปุ๊บก็ลุยอยู่ที่สวนเขาเลย ไปหาป้าสินกัน สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอสายอีกแล้วในช่องเกษตรออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวบ้านป้าสินนะคะ ก็ป้าสินขาสวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสินจะมาบอกว่าใช้สินค้าของเกษตรออนไลน์แล้วเป็นยังไงบ้างเนาะก็ป้าสินจ๋าป้าสินใช้ตัวไหนบ้างเอ่ย
ใช้หมดทุกอย่างเลยเนี่ย
ใช้หมดเลย
หมดเลย
เนาะตอนแรกอะป้าสินใช้คุ้มค่าเนาะใช้ตัวนี้
อ่า
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนป้าสินจ๋าตัวเนี้ยป้าสินใช้แล้วเป็นยังไง
จ้ะ ดี
ดี ดีคือแบบโหยเห็นผลดีย่าอยู่ดีมา
อ่าอ่ะจ้ะ
ฉีดแล้วเป็นยังไง
คุ้มได้ดี
คุมดี
ข้าวไม่โทรมข้าวไม่เหี่ยว
ข้าวไม่โทรมข้าวไม่เหี่ยว
อ่า
แล้วหญ้าที่มันโดนอะโดนตัวยาอาการมันเป็นยังไงป้าสิน
ยาตัวเนี้ยไม่เคยใช้ เรายังบอกโอ้โหยาเขาดีจริง
พอใช้แล้วตัวนี้ป้าสินใช้ตัวนี้เนาะก็มาใช้ตัวแมลง
ๆอืม
เนาะยาแมลง
อืม
แมลงจะเป็นตัวไหนล้างบาง
เนี่ยก่อนเลยเนี่ย
ออกก่อนใช้ตลอดเลย
ใช้ตลอด
อยู่ดีไหมป้าสิน
อยู่ฉันมันก็บี้สีขาวมันก็หล่น
แมงกะบี้ก็หล่นนะ
อืม ดีเชียวแหละ
ดีเลยเนาะล้างบาง
อืม
แล้วหนอนเหนินอะไรมันกลับมาเป็นอีกไหม
อืม ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
อืม
แมงกะบี้ก็ไม่มากวน
ไม่มากวน
ว้าวคือแบบว่าชุดเดียวก็อยู่เลยนะ
จากก็คุม แล้วก็ทิ้งช่วงมาเนี่ยสามหนเนี่ยสามหนเขาก็เริ่มออกประละประลายแล้ว
จ้ะ
แล้ววันเนี้ยฉีดอีก
วันนี้ฉีดอีก
อืม
แล้วฉีดวันนี้ป้าสินฉีดตัวไหน
เนี่ย
ฉีดชุดนี้
อ่าชุด
ชุดนี้เป็นชุดเชื้อรา
เนี่ยเนี่ยแล้วก็เนี่ย
ตัวนี้ชาละวัน
อ่า แล้วก็เร่งเต่ง
อีกตัวหนึ่ง เร่งเต่งอีกตัวหนึ่งใช้แล้วเป็นไงเห็นผลไหม
เขาดีเลยก็ต้องย้อนไปเลยก็พวกบ้านบอกว่ายังไงก็ ของเขาดีแล้วก็ราคาถูก
ถูกด้วยดีด้วยถูกด้วยดีด้วยย้ำเลยนะว่าถูกดีนะทั้งถูกทั้งดี
เออ อ่า จ้ะ
จ้ะก็ขวดนึงอะเนาะมันใช้ได้เท่าไหร่เนี่ย20 ไร่เนาะชุดนี้กับชุดนี้ป้าสินเอามาใช้
จ้ะเนี่ย
เนาะ เนาะเนี่ยป้าสินจับเลยบอกเป็นพรีเซนเตอร์จับให้เลยนะเนาะ ก็แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชาละวันป้าสินก็เอามาใช้เนาะ
ใช้
ป้าสินใช้ฉีดข้าวหรือฉีดผัก
ขีดข้าว
ฉีดข้าวเขียวดีไหม
เขียวดีขีดข้าวกันสิเนี่ย <laughs> เอิญวันนั้นน่ะ
เนาะ
ลองซื้อมาเนี่ยห่อเดียว อืม
พึบพับเลยไหม3 วันพึบพับเลยไหม
อืมคราวเนี้ยตะเบิ่มเขาก็บอกว่าตาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่พอก็นานเราแล้วย้อนไปเอาห่อพอไปเอามาที่เขาบอกเออดีว่าเนี่ยอย่างนั้น
อันนี้เพิ่งฉีดไปเมื่อเช้า
อืม
ป้าสินเพิ่งฉีดไปอีก3 วันป้าสินดูเลยพลึบออกเงี้ยเลยไอ้พวกที่ว่าออกไม่เสมอใช่ไหมออกโพเพโพเพนะอีกอันนึงจะออกบ้างอีกอันนึงออกแล้วอย่างเงี้ย3 วันมันจะไล่พุ่งออกแบบเสมอกันเลย
อ่า
3 วันดูได้เลย
ก็จะใช้ไปเรื่อยๆแหละ ตัวเนี้ย
ป้าสินถ้ามีคนอยากใช้อะแล้วแบบมาถามหาป้าสินนะป้าสินอยู่บ้านอะไรนะเผื่อเขาจะได้บอกมาถูก
บ้าน นิคม
อยู่บ้านนิคม
หมู่7
หมู่ 7
อำเภอวัชระบารมี
อำเภอวชิระบารมี
จังหวัดพิจิตรเรานี่เนี่ย
จังหวัดพิจิตรใครที่อยู่ละแวกเนี้ยแล้วแบบโอ๊ยยังไม่เคยใช้อยากใช้ตัวไหนมาถามป้าสินได้เลยป้าสินบอกว่าอันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟความจริงป้าสินใช้อีกหลายตัวนะ
อ่า
แต่บอกว่าอันนี้เอามาแค่นี้ก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟนะคะให้ป้าสินพาเราไปดูนาดีกว่า เนาะเดี๋ยวไปดูนาป้าสินกัน อันนี้ก็มาดูข้าวป้าสินกัน บอกโอ้ยป้าสิน อันนี้หวานใช่ไหม
หวาน
โอ้เป็นต้นดีนะเนี่ยแต่มันเริ่มออกบ้างแล้วเนี่ยป้าสิน
หวาน
ผมนึกว่าข้าวดำ
ตอนแรกนึกว่าข้าวนาดำ
ไม่ใช่
ใบตั้งดีจังเลยอ่ะ
อ่า
โอ้ยใบตั้งป้าสิน ข้าวก็กำลังท้องเนาะ
อืม
ฉีดไปแล้ว อุ้ยแต่ใครหวานข้าวให้หวานสวยจังเลยอ่ะเป็นต้น
ขีดเมื่อเช้านี้
เป็นต้นแตกกอดีจังเลย
เดี๋ยวนา6 อันได้7 เกียน 20ที่เขียนเกี่ยวไปแล้วอะ
อ๋อเท่าไหร่นะกี่ไร่นะป้าสิน
7 9 6 ไร่2 งานได้7 เกียน 20 รถ
6 ไร่2งานได้7เกวียนกว่า
7 เกียน 20
7เกวียนยี่ พาเดินอ้อมไป
ไอ้ตรงนี้มันอยู่ใต้ร่มเนี่ยข้าวงามสูงเขียวงามเนี่ย
อืม ธรรมดาถ้า ไม่ใช่ยาตัวที่นี่นะลมๆอย่างนี้นะมันเป็นใบขาวหมด
อ่าฮะ
ไอ้นี่ไม่เป็นน่ะ เนี่ยถ้าอยู่ร่มๆงี้นะมันเป็นใบขาวหมด
ล้างบางมันแก้ใบขาวได้ใช่
ใบขาวแมงกะได้หมดแหละหนอนกอหนอนม้วนใบ นี่ไงบอกว่าหลักฐานป้าสินใช้จริงไหม มุดเลยค่ะ
เนี่ย ไอ้ที่ใช้อะน่ะเขามาซื้อเลยขายไป
แอตโต
อันนี้เมื่อเช้าเลยเก็บมา อืม
อันนี้อะไรจับใบ อ๋อน่ะมีของเก่าของแก่
อ่าใช่นั่น
ว่า
อ๋อ
ของไอ้นั่น
นี่โซระโซระ
เดี๋ยวก็ไปล้างมือลูก
เดี๋ยวค่อยไปนู่นนู่นนู่นกล่องล้างบางเห็นปะ
อ่าขยักไว้ดูตัวอย่าง
โอ้ค่ะ
คนซื้อเก็บหมด
คนซื้อเก็บหมด
เก็บไปขายหมด
นี่ไง จะบอกว่าแหมใช้จริงเปล่าดูหลักฐานนู่นเนี่ยเห็นปะเห็นปะ
เออ โอ้ยถ้าเห็นยังไม่ขายตรงนี้เต็มเลยน่ะ
อ๋อน่ะมี
จะร้องอือหือเลยเหรอ
โอ้โห บอกเลยร้องโอ้โหตามป้า
จริงเองกองพูน
ร้องโอ้โหตามป้าจ้า
อืม
ใบตั้งดีจังเลย ดูต้นหน่อยเดียวรากดีนะเนี่ย
อืม เออ
ข้าวท้อง
อืม
ต้นกลมแล้วเนี่ยมาฉีกท้องให้ดูข้าว
อืมอืม
ข้าวท้องช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ต้องบำรุงให้เยอะเลย
อืม
เพราะว่าเวลาข้าวมันท้องนะมันจะขึ้นเขาเรียกว่ามันจะขึ้นไส้ แล้วมันจะแบบ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยถ้าคัตเตอร์ฉีกอะมันจะเห็นดีกว่านี้
อืม
เราต้องบำรุงมันเพราะในอย่างในเนี้ยมันก็เริ่มเป็นฝักแล้วไง
เอ๊ะอย่างที่ว่า
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะ รวงข้าวเนี่ยเห็นไหม
อ่า
ป้าฉีดตัวฟินาเล่ซองสีส้มอะนะ
ใช่ไหม
ช่วยบำรุงตัวเนี้ยจะเป็นบำรุงเลยเห็นไหม
อืม
เห็นไหมเนี่ยถ้ากรณีเราบำรุงมันได้ตั้งแต่ตอนเนี้ยนะ เมล็ดข้างในอ่ะมันจะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
เนี่ยมันจะเริ่มสวยคือเนี่ย แต่รวงใหญ่นะ
อืม
รวงยาวนะเนี่ย สังเกตจากรวงมันอยู่เนี่ย แต่มันขึ้นมาแค่นี้แล้วอะ ถ้าเทียบกับรวงยาวนะ
อ๋อ อืม
แล้วข้าวอ่ะ มันจะมีเรื่องนี้รากยาวรวงยาว รักษาพยายามรักษาใบธงคือใบเนี้ยเขาเรียกว่าใบห่อเลี้ยงข้าวละ
อา
ตัวเนี้ยนะ
ค่ะ
พยายามดู เพราะถามว่าเห็นแบบเนี้ย ถามว่ามันดีไหมหนูว่าดีนะ เพราะหนึ่งใบธงตั้ง ใบธงมันตั้งเลย
ไม่รู้ว่าก็พวกเขาบอกว่าโอ๊ยข้าวมึง ดีของกูอีกเนี่ยกูแย่เลย
ตอนนี้นะคะ ก็ป้าสินก็พาเรามาดูที่นาเรียบร้อยเนาะพอใจไหมป้าสินที่
เออก็พอใจที่ใช้ยาไอ้ตัวเนี้ย
เห็นป้าสินบอกก็ดีกว่านาอื่นๆทั่วไปเนาะที่ชาวบ้านเข้ามาถามกันนะคะ
อืม อา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เกษตรออนไลน์เราด้วยนะคะเผื่อจะมีสาระดีๆ ความรู้ดีๆ เอามาฝากนะคะ หรือโทรหาสาได้ที่นี่ค่ะ เบอร์ข้างล่างเลยนะคะ ส่วนวันนี้สากับป้าสินลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย